ดรชาลอทีวีภูมิใจเสนอ ครับสวัสดีครับผมดรชาลอนะครับกลับมา คุยกับผมดรชาลอในช่วงของวัน เสาร์ นะครับวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่จัดรายการนอกพื้นที่ วันนี้ได้เดินทางมาที่จังหวัดระยองนะครับมาภารกิจพิเศษเรื่องของที่ปรึกษากฎหมาย บริษัท นะครับก็มีประเด็นเรื่องของกฎหมายแรงงาน นะฮะ มาให้คำปรึกษาและก็มีการแก้ต่าง ก็เลยมีประเด็นที่กำลัง ต้องคุยต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เสนอคลิปเรื่องของ ความขัดแย้งระหว่างจีนกับอังกฤษ หลังจากที่มีการส่งมอบเกาะ นะครับแล้วก็มีเรื่องของการที่ทำสัญญา ห้าสิบ ปีเนี่ยครับว่าประเทศจีนนั้นจะต้องมีการให้สิทธิเสรีภาพกับ พลเมืองชาวฮ่องกง นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าผ่านไปเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น สีจิ้นผิงก็ทนไม่ไหว นะครับให้มีการ เสนอกฎหมายความมั่นคง นะครับ Security Law ทำให้ เกิดการวิตกกังวลต่อทางด้านของพลเมืองชาวฮ่องกงว่า อาจจะกระทบเรื่องของสิทธิเสรีภาพ ทรัพย์สินและก็ความเป็นอยู่ และการถูกคุกคามจากภัยที่จะเกิดขึ้น จากกรณีผลกระทบเรื่องของกฎหมายความมั่นคง และประเด็นที่ผมคุยเรื่องของการแย่ง แย่งพลเมือง นะครับเพราะว่า ตอนนี้มี คนจีนไม่ใช่คนจีนชาวฮ่องกงที่ถือวีซ่า พ้นทะเลของอังกฤษเนี่ย ประมาณ สามแสน คนกลุ่มนี้ เมื่อมีการยื่นขอ เป็นพลเมือง ของอังกฤษนั้นสามารถพิจารณาได้เลยเพราะผ่านกระบวนการผ่านโปรเซสไปเรียบร้อยแล้ว และนอกจากนี้ยังมีอีกสามล้านคนนะครับที่ทำคำร้องมาแล้วเพื่อขอวีซ่า ในช่วงของที่รัฐบาลจีนนั้นเข้ามาปกครองหรือเข้ามาดูแล เกาะฮ่องกงคืนจาก อังกฤษ ประเด็นที่จะต้องมีการถกพิจารณากันเล่นก็คือว่า จากกรณีที่มีอ้างว่าอังกฤษนั้นขโมยพลเมืองฮ่องกง ไปจากประเทศจีน นะฮะอันแรกๆก็จะมีการพาดพิงว่าอังกฤษเนี่ยขโมยเกาะฮ่องกงไปจากจีนเมื่อสมัยนู้น นะ นะเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม นะ ไม่ต่างกับเรื่องของกรณีที่ประเทศไทยเคยถูกอ้างว่าลาวกัมพูชามาเลเซียเคยเป็นของคนไทย มันก็เป็นเรื่องตลกที่มีเคยมีการกล่าวว่า เมื่อเคยประเทศประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเคยอ้างว่า ลาวกัมพูชาเวียดนามเคยเป็นของไทยนะมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วดังนั้นการจะยกเอาสิทธิทางประวัติศาสตร์เข้ามา เพื่อ อ้างสิทธิ์ว่าดินแดนเหล่านั้นเคยเป็นของคนไทยแล้วก็จะพยายามที่จะตีเอาคืนเนี่ยมันเป็นเรื่องตลก นะสิทธิทางประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องของอดีตและปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องของที่อยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นอดีตก็คือส่วนอดีต ไม่งั้น นักการทูตผู้นำประธานาธิบดีถ้าใครจะเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะ conservative หรือคิดอะไรที่ นะพยายามย้อนไปแต่เรื่องอดีตคุยแต่เรื่องอดีตนะครับเหมือนสีจิ้นผิงนะฮะบอกว่าโอ้ยเมื่อก่อนนะครับ จีนเคยมีเขตอาณาเขตขนาดไหน นะครับเมื่อสมัยราชวงศ์ชิงนะครับมีพื้นที่เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับยุคของสีจิ้นผิงแล้วก็ต้องการที่จะนะ ทวงคืนทุกอย่าง แม้กระทั่งทะเลจีนใต้ นะครับเขตน่าจะเป็นของจีนตั้งแต่ยุคสิทธิทางประวัติศาสตร์ ก็นำไปสู่เรื่องของการที่ถูกคัดค้านว่า ถ้าคุณเล่นเอาแต่ประวัติศาสตร์แบบนี้เนี่ยมาเรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมในการที่จะยึดคืนหรือ เอาซึ่งทรัพย์สินของประเทศอื่นเนี่ย มันสมควรหรือไม่ นะตรงนี้มันเป็นเรื่องของ conservative มากไปหรือเปล่า นะครับเพราะในเรื่องในอดีตเนี่ยก็เป็นเรื่องของประเด็นเก่าๆขุดมาเรียกร้องกันสเละตุ้มเป๊ะแบบนี้นะครับมันจะไหวหรือเปล่า ดังนั้นถ้าหลายประเทศนะครับที่เคยเป็นเมืองยิ่งใหญ่เคยเป็นประเทศยิ่งใหญ่แล้วก็พยายามที่จะยกเรื่องของสิทธิทางประวัติศาสตร์เพื่อมาเรียกร้องสิทธิทั้งหลาย ในปัจจุบันกับประเทศอื่นๆนั้นเนี่ยถามว่ามัน มันใช่ไหมล่ะ นะครับมัน conservative มากไปหรือเปล่าสิทธิทางประวัติศาสตร์นะครับหรือ history right เนี่ยมัน นะมันมันมันเป็นอะไรที่มัน เรียกว่ามันงมงายไปหรือเปล่า และประกอบกับประเทศจีนนะครับมีเรื่องของ เอ่อสภาพกำลังมีเทคโนโลยีหรือมีอาวุธยุทโธปกรณ์มีกำลังคนที่ มันเหนือกว่าประเทศอื่นๆก็พยายามที่จะมีการกระทำคุกคาม นะครับให้ได้ซึ่งมาซึ่งสิทธิประโยชน์ตามสิทธิทางประวัติศาสตร์ก็เลยเป็นประเด็นที่ หลายฝ่ายก็มองว่ามันเกินไปหรือเปล่า นะ ทีนี้ เรื่องของการเข้าไปเป็นสิทธิ สัญญาหรือตามอนุสัญญานะครับองค์กรเรื่องของระหว่างประเทศ นะครับทั้งหลายก็เป็นเป็นประเด็นที่ ถูกวิเคราะห์และก็จับตามองเช่นเดียวกัน คืออีกอย่างถ้ามองไปแล้วเนี่ยครับจีนก็ไปเซ็นสัญญากับอังกฤษตั้งแต่แรก ด้วยตนเอง ในมุมของกฎหมายและนอมประเพณีปฏิบัติ ยังไงมันก็คือจีน ผิดหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นที่ที่น่าสงสัยที่ต้องตั้งคำถามเพราะว่า มุมมองนี้ไม่ได้เกี่ยวว่าโน้มเอียงไปทางตะวันตกหรือเอียงไปข้างจีนแต่ว่าเมื่อสังคมที่ ถูกออกแบบสถาปัตยกรรมทางการทูตและการสร้างเมือง ขึ้นมาโดยโลกตะวันตกตั้งแต่แรกแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าหลักกติกาทั้งหลายเนี่ยถูกออกแบบโดยชาติ ยุโรปมาก่อน ดังนั้นถ้าจีนไม่พอใจกับกฎกฎกติกาที่เกิดขึ้น นะจีนก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าจีนไม่พอใจก็ต้องเขียนกฎ ขึ้นมาใหม่ด้วยตนเอง นะฮะหรือที่เขาเรียกว่า Thucydides Trap แต่ถามว่าจีนทำได้ไหมในช่วงของสถานการณ์แบบนี้ ตอนนี้นะครับ ประเทศจีนนี่ได้พยายามที่จะเดินตามแผนเรื่องของ China Dream Belt and Road ได้หรือเปล่า มีใครเอากับจีนด้วยหรือไม่ ทำแล้วฝรั่งเศสเยอรมันรัสเซียอินเดียเอาด้วยหรือไม่ หรือเขาพร้อมจะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ที่ทางจีน ด้วยหรือไม่ เอาง่ายๆนะครับแค่ ระยะ เอาแค่ระยะสั้นนะครับยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย จะมีใครเนี่ย ยินยอมไปกับจีนได้บ้างนะครับในเรื่องของการที่จะ สร้างหรือออกแบบ China Dream หรือ Belt of Road ของประเทศจีน เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้จีนนี้ไม่ได้ หรือไม่ได้ ทุกเส้นทางเนี่ย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ นะ จีนไปวางตะปูเรือใบไว้เองและจีนก็ขับรถเข้าไปเหยียบนะจีนขว้างตะปูเรือใบไว้ข้างหน้าไว้ดักคู่ต่อสู้หรือดัก ฝ่ายอริ แต่เผอิญจีนก็ขับรถเข้าไปเหยียบเองแล้วก็มาโวยวายว่าเห็นไหม ที่ฉันเหยียบก็เพราะว่าพวกเอง นะพวกเองก่อเรื่องก่อราวทำให้ฉันต้องไปวางตะปูเรือใบนะถ้าเองไม่มีก่อเรื่องก่อราว ฉัน ก็ไม่ต้องไปวางตะปูเรือใบและฉันก็ขับรถไปก็ไม่ต้องไปเหยียบตะปูเรือใบพูดง่ายๆว่าถ้าพยายามที่จะผลักความผิดให้กับทางด้านของประเทศอื่น และสถานการณ์ที่ตัวเองได้รับผลกระทบนั้นก็มาจากที่ประเทศจีนทำตัวเองนั้น ถามว่า จะไปโทษคนอื่นเนี่ยได้หรือไม่ <laughs> และยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย ฝรั่งเศสเยอรมันรัสเซียอินเดียเนี่ยจะเอาด้วยกับประเทศจีนหรือเปล่าเรื่องของ China Dream หรือ Belt of Road ที่พยายามที่จะออกแบบสังคมโลกใหม่ ถามว่าเขาจะเอาด้วยไหมอย่างอเมริกาไม่ต้องไปพูดถึงเขาไม่เอาอยู่แล้วเพราะเขามองจีนเนี่ยเป็นเรื่องของ คู่ขัดแย้งอยู่แล้วนะครับในเวทีเรื่องของหลายอย่าง ในโลกใบนี้ แต่ก็อย่าลืมว่า ตอนแรกๆเมื่อจีนเข้าเริ่มกับระบบสังคม นะครับชุมชนที่ฝรั่งเขาออกแบบเขาสร้างมาไว้ตั้งแต่แรก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดับเบิลยู ที โอ ยู เอ็น ไอ บี อาร์ ดี อะไรต่างๆมันมีเรื่องของ commitment หรือข้อตกลง ตั้งแต่แรกนะครับที่จีนเนี่ยจะต้องทำตาม ประเด็นเรื่องจีนเข้ากับ ดับเบิลยู ที โอ นี่ฮะ อ่า ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยนะไม่ใช่ว่า จีนจะเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับจีนจะเสีย ผลประโยชน์อย่างเดียว เพราะว่าด้วยสถานการณ์เข้ามาครั้งแรกนั้นจีนยังเป็นประเทศที่ เปิดตนเองและก็เป็นประเทศที่กำลังต้องการการพัฒนาในประเทศ ดังนั้นเมื่อประเทศทั้งหลายเห็นว่าจีนกำลังเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะให้มีการ ยกระดับ ก็เลยให้แต้มต่อประเทศจีนดังนั้นการเข้ามาในช่องทางของ ดับเบิลยู ที โอ นะก็ทำให้จีนนั้น ได้มีโอกาสนะครับที่มีลู่ทางเพิ่มขึ้นแทบทุกวันนี้ นะ ดังนั้น ไม่ใช่ว่าฝรั่งเขาจะเอาเปรียบจีนเสมอไป นะ แต่ นักวิเคราะห์มองว่าเป็นเรื่องของจีนที่เข้าใจผิดเองว่า ฝรั่ง เอาเปรียบจีนเพราะ จีนนั้นเข้าร่วม นะฮะ ที่สำคัญก็คือว่า ไม่ใช่ว่าจีนเองนี้จะขาดทุนทุกอย่างนะ ก็ จีนก็มีเรื่องของแต้มต่อมีทั้งกระบวนการเจรจามีนักการทูตมีนักเจรจามีที่ปรึกษาที่จีนจ้างมาไว้ใช้เหมือนเหมือนฝรั่งที่เขาจ้างเช่นเดียวกัน คนไปคนจีนไปอยู่ในบอร์ด ในองค์กรต่างๆก็เช่นเดียวกัน นะดังนั้นในทางการทูตแล้วครับประเทศไหนจะโดนบังคับอะไร ตั้งแต่สมัยไหนยังไง โลก หลังสงครามเขาไม่มีใครมานับแล้ว นะฮะว่า ตรงนี้นะครับเมื่อหลังสงครามแล้วทุกคนเนี่ยเริ่มต้นใหม่นะครับ เราเลยไม่สามารถจะอ้างอะไรได้เลยนะครับว่าไปขู่อะไรเขาเอาไว้นะครับว่า พูดง่ายๆคือว่า เหมือนกับว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเคยไปทำอะไรไว้นะครับ พอหลังสงครามก็จะเอาคืน <laughs> ไปขู่เรื่องของสัจจนิยมหรือเรื่อง realism อะไรทั้งหลายนี่นะมันก็เป็นเหมือนกับ ทำให้กับ ผูกตัวเองอยู่กับอดีต นะและก็ไม่ยอมก้าวข้าม นะจนวันหนึ่งเนี่ยพอตัวเองมีอำนาจมาปั๊บหรือมีพลังมี power ก็ไปไล่ทุบไปไล่ตีเขาเนี่ยเพราะด้วยเรื่องของ อาการผูกใจเจ็บ ตั้งแต่สมัยโบราณ นะ อ่ะก็ว่ากันไป ทีนี้ มุมมองอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ก็เหมือนกับเราไปอยู่บ้านเขาเนี่ยเมื่อเขาสร้างบ้านเสร็จ โลกนี้ฝรั่งเป็นคนสร้างบ้าน นะครับสร้างระบบสร้างชุมชนสร้าง อะไรทั้งหลายซึ่งพวกเอเชียเนี่ยก็เข้าไปทีหลังก็ต้องยอมรับว่าเราเข้าไปทีหลังบ้านก็สร้างตั้งนานแล้ว พอเราจะเข้าไปเราจะร้องเรียกว่าต้องแก้ไขนั้นต้องแก้ไขนี้นะฮะ ก็ ก็เลยดูเอ้า ก็คุณมาทีหลังคุณจะไปอะไรมากมายนัก คือเขาไม่ได้บังคับให้คุณเข้านะ องค์กรทั้งหลายนะครับเรื่องขององค์กร นานาชาติ เขาไม่ได้บังคับให้เราเข้า นะครับเรา เราจะไม่เข้าร่วมระบบโลกหรือชุมชนระหว่างประเทศเขาก็ไม่ได้ห้าม นะเราจะเอาแบบเกาหลีเหนือก็ได้นะครับแบบอยู่แบบประเทศของ เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือคือไม่อยากยุ่งกับใครก็ได้ แต่ในนี้เมื่อเรายอมรับเรื่องของการผลักตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบของ นานาชาติหรือสังคมโลกเราก็ต้องทำตัว นะฮะ ให้กลมกลืนและต้องยอมรับว่าต้องเจอสภาวะที่ ยากลำบากนะครับตั้งแต่แรก จะเอาแบบเข้าไปแล้วต้องได้ประโยชน์เลยเนี่ยมันใช่ไหม มันก็ต้องมาคิดต้องมาวิเคราะห์เช่นเดียวกันคือถ้าไม่พอใจกฎที่โลกตะวันตกเขาเขียนขึ้นนั้น อันนี้มันก็เป็นหน้าที่ของจีนที่จะต้องทำการผลักดันและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางใหม่ หรือยอมรับตรงๆว่า เท่าที่สังเกตมาก็คือว่าจีนตอนนี้กำลังพยายามที่จะมีการขีดหรือกำหนด จัดระเบียบโลกใหม่ แต่ปัญหาเรื่องจาก การสร้างโครงการ Belt and Road การสร้างธนาคาร เอ ไอ ไอ บี หรือ Asian Infrastructure Investment Bank หรือการสร้าง เอส ซี โอ หรือเซี่ยงไฮ้ Corporation หรือ การสร้าง เอ็น ดี บี New Development Bank อะไรอย่างนี้นะซึ่ง เป็นความพยายามที่ที่ดี นักวิเคราะห์ว่าเป็นความพยายามที่ดีและก็มาถูกทาง หากต้องการที่จะสร้างหรือปฏิรูประบบสถาปัตยกรรมทางการทูตของโลกขึ้นมาใหม่ แต่ปัญหา ที่ปัจจุบันก็คือนักวิเคราะห์มองว่าสีจิ้นผิงนั้นค่อนข้างที่จะรีบร้อน ในเรื่องของการขยายอำนาจ มันก็เลยเปิดเกิดผลกระทบในทางภาพลบหรือทางจิตวิทยาต่อประเทศที่ตะวันตก หรืออเมริกาที่เขากำหนดออกแบบระเบียบโลกไว้แล้ว จึงเกิดแรงกระเพื่อมแรงต้านและก็แรงขัด มากมายมหาศาลเช่นเดียวกัน นะครับตั้งแต่แรกว่าน่าจะมีการดีกว่าเพราะว่า เรื่องของการที่ ก้มหัวก้มหน้าก้มตาเก็บซ่อนเล็บไว้ และค่อยขยายอิทธิพลอย่างช้าๆ อาจจะเป็นผลดีในเชิงของซอฟต์พาวเวอร์และผลทาง จิตวิทยา มากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้เป็นเรื่องของมาตรการทั้งหลายที่พยายามดูและวิเคราะห์ว่า เออ เอาเข้าจริงๆนะครับว่าจีนเนี่ยจะเล่นบทพยายามที่จะออกแบบสังคมใหม่ แบบ เร่งรีบ นะฮะ ก็เลยทำให้ทางด้านของนักวิเคราะห์มองว่าการพยายามที่จะออกแบบสังคมใหม่ นะครับทำให้เกิดแรงต้านจากสังคมโลกเพราะว่า ด้วยสังคมโลกแต่เดิมเนี่ยชาติตะวันตก และอเมริกาเขาเป็นคนออกแบบไว้แล้ว แล้วทางเอเชียเราก็เข้าไปทีหลัง พอเข้าไปทีหลังนะครับเราจะไปอ้างสิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่ไปเปลี่ยนเรื่องของหลักการหลักอะไรทั้งหลาย นะฮะมันก็เกิดอาจจะเกิดแรงต้านและยิ่งถ้าการเข้าไปทุ่มเทงบประมาณหรือการเข้าไปแทรกแซงโดยใช้ เรื่องของเงินทองเข้าไปอัดฉีดมากเนี่ยก็เกิดผลกระทบไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ยอมรับนะไม่ใช่ว่าเขาจะจะทนอยู่หรือว่ายอมให้จีน ทำตามอำเภอใจนะแต่เขาก็มีระบบในการคานดุลอยู่ นะทีนี้ มาเรื่องฮ่องกงหน่อย ฮ่องกงกับจีนฮ่องกงเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องของการที่ออกมาดราม่านะครับหรือว่าพยายามที่จะมีการเรียกร้องให้ทางด้าน อังกฤษนั้น อย่ากลืน หรืออย่าแย่งชิงประชากรฮ่องกงไปจากจีนนะครับเพราะว่าจีนเองนั้น กำลังมีมาตรการการออกกฎหมายมั่นคงเพื่อไปควบคุมว่า ถ้าเมื่อไหร่นะครับทางด้านของคนฮ่องกงนั้น ออกจากประเทศฮ่องกง นะครับและก็มีการไม่ได้รับอนุญาต ก็จะมีการนำสู่เรื่องของการจับกุมพอจับกุมเสร็จแล้วก็จะมีการทำความตกลงร่วมมือนะครับส่งคืน ให้กับประเทศจีนและการส่งคืนนั้นเนี่ยจะเข้าข่ายเรื่องของ ผู้ที่ไม่จงรักภักดีต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรืออะไรทั้งหลายนี่ก็ก็ต้องติดตามเพราะว่า มันมีประสบการณ์เรื่องของอุยกูร์ที่ซินเจียงมีเรื่องของทิเบตนะครับทีนี้ เรื่องของฮ่องกงเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นกับสถานการณ์ การต้องรับชะตากรรมเช่นเดียวกับ อุยกูร์กับ ทิเบต แต่ปัญหาของฮ่องกงเนี่ยจะไม่เหมือนสองประเทศนะจะไม่เหมือนสองสองเผ่า อุยกูร์กับทิเบต ฮ่องกงนี่มันเป็นอะไรที่พิเศษตรงที่ว่า คนฮ่องกงนะครับมีเชื้อสายลูกผสมของอังกฤษ นะครับมานานเกือบร้อยปีการผสมเผ่าพันธุ์นะครับก็เกิดเลือดนะครับเลือดชิดนะครับ เป็นลูกหลานของคนอังกฤษไป เช่นเดียวกัน ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าอังกฤษเองเขาจะยอมให้ลูกหลานหรือว่าเชื้อ เลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเนี่ยนะต้องไปรับชะตากรรมภายใต้ นะครับภายใต้เอ่อเขาเรียกอะไร การกดขี่ข่มเหงหรือการครอบงำหรือการกำกับ ชีวิตของ พรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือไม่ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจตรงที่เพราะว่า กลุ่มชาวฮ่องกงนะครับ เขาสัมผัสกับเสรีประชาธิปไตยมาตั้งนาน แม้กระทั่งเพลง Glory of Hong Kong นะครับ จีนยังห้ามเปิดเลยนะครับเปิดที่ไหนโดนเล่นงานทันทีและมีการทำลายเรื่องของ ตำราที่เป็นเรื่องของการฝักใฝ่ประชาธิปไตยหรือเสรีประชาธิปไตย จีนก็ให้การ ทำลายให้หมดสิ้น นะครับอย่าให้มีแล้วบรรจุเรื่องของลัทธิพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเข้ามาแทน แล้วถ้าใครเปิดเพลงนี้ซึ่งมีลักษณะในการที่ต่อต้านจีน จะมีความผิด ดังนั้น ก็เลยจะเปิดเพลง The Glory of Hong Kong นะครับให้กับ ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับก่อนที่จะเข้ารายการและก็ระหว่างที่จะดำเนิน การจัดรายการไปนะครับก็จะมีผลต่อ เรื่องของการให้กำลังใจนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยอะไรที่มันขัดต่อเรื่องของธรรมชาติมากเกินไปเนี่ย มันก็นำไปสู่เรื่องของความอึดอัด <laughs> พออึดอัดแล้วทำไงมันก็ต้องมีการ หาทางออกเมื่ออยู่ไม่ได้ก็ต้องไป ดังนั้นผมเชื่อว่าอย่างน้อยนะครับคนที่ยื่นขอวีซ่า นะครับขอพาสปอร์ตพ้นทะเลนะครับในช่วงของอ ที่ประเทศจีนนั้นกำลังจะเข้ามา ปกครองดูแล หมู่เกาะเกาะฮ่องกงและช่วงนั้นมีคนฮ่องกงประมาณกว่าสองล้านคนนะครับยื่นขอสามล้านคนฮะยื่นขอไว้แล้วแต่ว่ายังไม่อนุมัติซึ่งทางด้านของรัฐสภาของอังกฤษ นะครับโดยทางด้านของ วุฒิสภาและก็สสนี่ครับก็บอกว่าให้ สัญชาติอังกฤษโดย automatic เลยเพราะว่าคนที่มาขอส่วนใหญ่เมื่อเช็คประวัติแล้ว ดูจากบรรพบุรุษตระกูลนามสกุลแล้วนี่มีเชื้อสายของอังกฤษอยู่ คือพูดว่าทางลึกนะครับในในทางเชิงลึกเนี่ยนะครับในเรื่องของการที่ขอวีซ่า หรือขอพาสปอร์ตพ้นทะเลเนี่ย เมื่อเขาเช็คสายโลหิตนะครับเรื่องของอ่า มันจะมีช่อง ให้เติมว่า ญาติโกโหติกาหรือพี่พ่อแม่ นะครับมีเชื้อสาย อังกฤษหรือตะวันตกอยู่หรือไม่ก็ปรากฏว่ามีพอมีปั๊บนี่เขาคัดกรองแล้วนะครับว่า เกือบสามล้านคนเป็นคนที่มีเลือดเนื้อเชื้อไข ของอังกฤษผสมอยู่ดังนั้นเขาก็อยากให้คนเหล่านี้กลับมาอยู่ที่อังกฤษอังกฤษยังมีสถานที่เพื่อรองรับกลุ่มคนเหล่านี้อีกเยอะเช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่ถามว่าที่จีนนี่พยานที่บอกว่า อังกฤษนั้นทำผิดสัญญานั้น อังกฤษก็ย้อนไปว่าเอาก็จีนทำผิดสัญญาก่อนนะจีนบอกห้าสิบปีที่จะให้สิทธิเสรีภาพของชาวฮ่องกงภายในห้าสิบปี แต่ปรากฏว่าผ่านไปยี่สิบสามปี จีนก็กลับกรอกกลับเปลี่ยนนโยบายของตัวเองก็มีผลต่อเรื่องของการที่ อังกฤษเองนั้นก็พิจารณาแล้ว นะครับว่า เห็นควร มีเห็นคนดีงามที่จะ ให้ วีซ่าหรือพาสปอร์ตพ้นทะเลกับ ชาวฮ่องกงอีกสามล้านคนนะครับเพื่อ มีโอกาสเข้ามาอยู่ที่อังกฤษได้ นะครับห้าปีหนึ่งปี นะครับและต่อไปเรื่อยๆจนถึงห้าปีและระหว่างนั้น ก็จะมีให้เรื่องของการศึกษาให้ภาษาและก็หางาน และพัฒนาไปสู่การเป็นพลเมืองของชาว อังกฤษต่อไป จะถามว่าอังกฤษแย่ง ชาวฮ่องกงไปจากจีนหรือไม่ ถ้าคิดแบบง่ายถ้าคิดอีกมุมมองคือแย่ใช่ กำลัง แย่ง แย่งพลเมือง ของ ประเทศจีนไป แต่ถ้ามองในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเป็นคนและก็สายสัมพันธ์เลือดเนื้อเชื้อไข ถามว่า คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะ พูดไงฮะ หาที่มันดีกว่า ที่ที่มั่นใจและอยู่สบายนอนหลับปลอดภัยกินอิ่มไม่ต้องหวาดระแวง กับการต้องใช้ชีวิตนะดังนั้นก็ต้องติดตามดูนะครับว่า จีนจะยอมหรือไม่หรือว่าอังกฤษนั้นจะมีมาตรการในการที่จะ รับมือ ในการขึ้นศาล ระหว่างประเทศอย่างไรนะครับวันนี้กับผม Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ